ครูแดสอนพวกเรา มาก็นานแล้ว จันทร์ถึงศุกร์คุณครูแดสอนทุกโรงเรียน มาเยอะแยะตั้งแต่หลายปีคุณครูแดคงจะลำบาก
เคน เคน
มากๆนะครับ
เคน
แม้แต่คุณครูแด จะลำบากขนาดนี้ คุณครูแดก็ยังเสียสละงาน ที่จะทำคุณครูแดก็มาสอนพวกเราและโรงเรียนอื่นๆ ถ้าผมเป็นครูแดผมจะไม่มาสอนแล้ว ผมก็ มีความสุขมากที่ได้เรียน การตัดสินใจแบบแด ได้เรียนเรื่องบุหรี่ เรื่องกัญชา เรื่องยาเสพติดและเรื่องยาบ้า
อินเดียเอ้ย
และ การตัดสินใจแบบแด ถ้าพวกผมและโรงเรียนอื่นไม่มีคุณครูแดอยู่ตอน นี้ คงจะอยู่กับ พวกพาไปสูบบุหรี่ ไปดื่มเหล้า เสพยาบ้า แล้วผมขอให้ คุณครูแดมีแต่ความสุขที่ได้สอนโครงการแดให้ กับทุกโรงเรียน ขอให้ คุณครูแดสุดที่รักของพวกเรา ต้องเจ็บเลย เด็กชายพินันท์พุ่มเพียร ป.5/1 ผมจะไม่สูบบุหรี่และดื่มเหล้า เสพยาบ้าอีกตลอดไป
อ้าว